หนูมีเงิน1 ล้านแลกกับการเป็นลูกของคุณน้าได้ไหมคะ
อะไรนะ1 ล้าน
ใช่ค่ะ
โอ้ยเงินทั้งนั้นเลยเว้ย
เอาเร็วคุณช่วยกันเร็วเร็วเร็วเก็บ
เร็ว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 
ว่าไงคะ คุณน้ารับเงินนั่นแล้วจะให้หนูเป็นลูกคุณน้าไหม
น่าสนใจนะคุณ เรารับเด็กคนนี้ไปเลี้ยงดีกว่าไหมได้เงินตั้งล้านหนึ่ง
จะดีเหรอคุณ คุณก็เห็นว่านางเด็กนั่นน่ะมานั่งรถเข็น เอาไปจะเป็นภาระหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาเงินคืนเด็กมันไปเหอะฉันไม่เอาด้วยหรอกเอาไปงบประมาณบานปลายหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
เอาหน้าคุณ พอเราได้เงินไปแล้ว ก็ค่อยเอามาปล่อยไง
จริงด้วยเอางั้นก็ได้
ได้ เดี๋ยวน้าสองคนน่ะจะรับหนูไปเป็นลูกเอง
งั้นต่อไปนี้เรียกเราสองคนว่าพ่อกับแม่นะลูก
ค่ะแม่
ไปเดี๋ยวพ่อพาไปขึ้นรถเองนะ
ฟอร่าสโหนไปไหนแล้วลูก
ไม่รู้
หนูจะไม่รู้ได้ยังไงก็หนูอยู่กับสโหนทั้งวัน
แล้วแม่จะไปห่วงมันทำไมมันไม่ใช่ลูกของแม่
ฟอร่า ทำไมหนูพูดแบบนี้
ก็หนูพูดความจริงแม่จะมาขึ้นเสียงใส่หนูทำไมสโหนไม่ใช่ลูกของแม่สักหน่อย แม่เก็บใบเกรดไว้ไหนนะ ว่าจะอวดสนุกสักหน่อยว่าฉันเรียนเก่งกว่า สโหน นี่ไม่ใช่ชื่อแม่นี่สโหนไม่ใช่ลูกของแม่เหรอ ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้ตัวภาระ
ฟอร่าเป็นอะไร
ก็เป็นลูกสาวคนเดียวของแม่ติ่งไงเธอไม่ใช่ลูกแม่ติ่งแล้วก็เป็นลูกใครก็ไม่รู้ อาศัยอยู่บ้านฉันมาตั้งนานแถมยังเป็นภาระแม่ฉันอีก
นี่ชื่อใครอ่ะ ทำไมแม่ของสโหนไม่ใช่ชื่อแม่ติ่งล่ะ
ก็เพราะเธอไม่ใช่ลูกของแม่ติ่งไงออกไป
ฟอร่า ทำไมถึงเป็นเด็กไม่ดีแบบนี้ แม่ไม่เคยสอนให้หนูเป็นแบบนี้เลยนะ
แล้วจะทำไม หนูกำลังช่วยแม่อยู่นะ เท่าที่หนูจำได้ แม่ก็ดูแลมันมาตลอด มันเป็นตัวภาระชัดๆ ถ้ามันไม่ใช่ลูกของแม่ แม่ก็ไม่ต้องไปดูแลมันหรอก
ฟอร่า แม่จะไปตามสโหนกลับมา แล้วเราค่อยกลับมาเคลียร์กันทีหลัง
ถึงบ้านแล้วเหรอคะ
ยังหรอกจ้ะ พอดีแม่แวะพาหนูมาเที่ยวก่อน
เที่ยวที่นี่เหรอคะ
ใช่ ที่เนี่ย มีผีเสื้อเยอะมากเลย หนูน่ะ เคยเห็นผีเสื้อหรือเปล่าจ๊ะ
จริงเหรอคะ หนูยังไม่เคยเห็นผีเสื้อเลยค่ะ พ่อกับแม่พาหนูไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ
มาจ้ะ เดี๋ยวพ่ออุ้มนะจ๊ะ ระวังนะลูก
พ่อ แม่ จะไปไหน เอาหนูไปด้วย พ่อ แม่
สโหนลูก สโหนหนูอยู่ไหนลูก สโหน โอ๊ย ขอโทษนะคะ คุณพอจะเห็นเด็กผู้หญิงที่นั่งรถวีลแชร์บ้างไหมคะ
ไม่เห็นนะคะ
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ สโหน อยู่ไหนลูก สโหน สโหน ลูกอยู่ไหนลูกเฮ้ย เฮ้ย GPS GPS เฮ้ย สโหน สโหนลูก สโหน
แม่ หนูขอโทษ
หนูขอโทษแม่ทำไมลูก แล้วทำไมหนูถึงมาอยู่ตรงนี้
หนูขอโทษที่หนูไม่ใช่ลูกแม่ หนูเป็นภาระให้แม่ แถมหนูยังเอาเงิน1 ล้านไปให้ใครไม่รู้อีก
อะไรนะ เงินล้านเหรอ
หนูไม่อยากเป็นภาระให้แม่ หนูเลยเอาเงินที่เก็บไว้ไปให้คุณน้า2 คน เพื่อแลกกับการที่ให้เขารับหนูเป็นลูก แต่เขากลับเอาเงินไปและทิ้งหนูไว้ที่นี่
โธ่ ลูก แล้วเขาได้ทำอะไรหนูหรือเปล่าลูก
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร เรื่องเงินล้านอ่ะเดี๋ยวแม่จะเป็นคนไปตามมาเอง แต่ตอนเนี้ยเรากลับบ้านกันก่อนดีกว่านะลูกนะ ไปไปไป
แม่พามันกลับมาทำไมเนี่ย
ฟอร่า รู้ตัวเองไหมว่ากำลังทำผิดอยู่
ผิดตรงไหน หนูกำลังช่วยแม่ให้แม่สบายขึ้นต่างหาก
ถึงสโหน่เขาจะเดินไม่ได้ แต่เขาไม่เคยทำให้แม่ลำบากใจเหมือนลูก
แม่
สิ่งที่หนูพูดออกมา รู้ไหมว่ามันทำให้สโหน่เสียใจมากแค่ไหน แม่จะทำโทษลูก โดยการที่ให้ลูกอ่ะดูแลสโหน่แทนแม่1 เดือน
อะไรนะแม่ทำไมหนูต้องดูแลมันด้วยอ่ะ
ฟอร่าจะได้รู้ไงว่าสโหน่อ่ะ เขาไม่ใช่ตัวภาระ
เพราะคุณเลยอ่ะฉันบอกแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับเด็กนั่น
แต่เธอเองก็อยากได้เงินล้านนั่นไม่ใช่หรือไง
พอเลย พวกคุณทั้งคู่อะไม่ต้องทะเลาะกัน ผิดกันทั้งคู่นั่นแหละ เถียงกันทำไม
คุณสองคนนี่เองที่เอาเงินลูกสาวฉันไป
ก็ลูกแกเสนอให้เองนี่หว่า
ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ อย่าจับพวกเราเลย ฉันจะคืนเงินให้คุณทุกบาททุกสตางค์เลยค่ะ ยอมถอนแจ้งความเราเถอะนะคะ
อันนี้ก็แล้วแต่คุณตัดสินใจเลยครับ แต่ถ้าถามผม ผมว่าพวกเขาสองคนน่ะทำผิดก็ควรได้รับโทษตามกฎหมาย
ฉันก็ต้องขอบคุณคุณตำรวจมากนะคะ ที่ตามพวกเขาสองคนมาได้ แต่ถึงยังไงอ่ะเงินนั่นอ่ะลูกสาวฉันก็เสนอให้พวกเขาเอง แค่เขายอมรับผิด แล้วก็ยอมคืนเงินทั้งหมด ฉันก็ไม่ติดใจเอาความเขาแล้วล่ะค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
คราวหลังอ่ะก็อย่าไปเอาเปรียบใครอย่างนี้อีกนะคะ
ค่ะ ฉันจะไม่ทำอีก
พวกคุณสองคนนี่โชคดีนะครับ ที่เจอคนจิตใจดีแบบเนี้ย เพราะถ้าเป็นผมอะผมไม่ปล่อยไว้แน่ นี่เงินของคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฟอร่าแม่กลับมาแล้วตื่นเร็ว
โห นี่ ทำไมบ้านช่องสะอาดแบบนี้เนี่ย นี่ฟอร่าเป็นคนทำทั้งหมดเลยเหรอลูก
ใช่ค่ะ
เออสโหน แม่ได้เงินมาทั้งหมดแล้วนะ ต่อไปอ่ะอย่าเอาเงินไปแจกใครแบบนี้อีกนะลูก
ค่ะ ขอบคุณนะคะ หนูจะไม่ทำอีก
งั้น แม่ไปอาบน้ำก่อนนะ ฟอล่าลูก ลูกเก่งมากๆเลย แม่ภูมิใจในตัวหนูมากเลยนะคะ ร้อยวันพันปีไม่เคยคิดจะจับ แต่วันนี้
ค่ะ ทำไมเธอถึงบอกว่าฉันเป็นคนทำความสะอาดบ้านล่ะ
จะได้ไม่โดนแม่ดุไง ก่อนหน้านี้ฟอล่าทำบ้านรกไว้เยอะเลย เกิดแม่ติ่งกลับมาเห็นนะ โดนดุแน่ๆ
ขอโทษนะ ที่ ฉันเคยไล่เธอออกไปเมื่อวันนั้นนะ
ไม่เป็นไร ก็สนมไม่ใช่ลูกของแม่ติ่งจริงนี่นา
จะไม่ใช่ได้ยังไงล่ะ แม่ติ่งเลี้ยงเรามาตั้งแต่เกิด เราก็ต้องเป็นลูกแม่ติ่งสิ
อืม
ขอโทษนะ แล้ว เธอกวาดยังไงตอนอยู่บนวีลแชร์สอนเนี่ย